สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปพูดคุยเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปพูดคุยกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับ The Telegraph ครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพิจารณาการคว้าตัวศูนย์หน้ารายใหม่ 2 รายด้วยกันนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักนะฮะ เหตุผลสำคัญเนี่ยก็คือทางคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ในช่วงมกราคมหรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นะครับ ถ้าเป็นในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็คือสัญญาหมดนะฮะ แต่ถ้าเป็นในช่วงมกราคมเนี่ยก็คือความต้องการของโรนัลโดเองนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่แมนยูเนี่ยจะมีการมองหาศูนย์หน้าเข้ามาแทนที่แล้วก็เป็นศูนย์หน้าแบบ ระยะยาวอายุยังน้อยๆอยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่แมนยูให้ความสนใจเนี่ยก็เป็นเบนจามินเซสโกนะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งของซัลซ์บวกนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่า สุดท้ายเนี่ยนะฮะทางเซสโกเนี่ยก็ได้มีการตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้า กับทางเอเบไลซิกครับซึ่งอยู่ในเครือเรดบูลเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็มีการย้ายข้ามฟากกันไปนะครับ แต่ว่าดีลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปิดโอกาสในการคว้าตัวของแมนยูนะ แมนยูสามารถทำได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยากเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ มากกว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะ ถ้าเกิดมาซื้อกันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ นี่คือเป้าหมายรายแรกนะฮะก็คือเซสโก ส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยนะครับก็คือในรายของวลาโฮวิชนะครับ ดูซานวลาโฮวิชก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งรายนะก่อนที่ จะย้ายไปยูเว่เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับ ซึ่งแมนยูก็กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันกำลังจับตาดูสถานการณ์ของวลาโฮวิชอย่างใกล้ชิดนะฮะ เหตุผลที่มีโอกาสคว้าตัววลาโฮวิชได้เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเกิดยูเว่สถานการณ์ในช่วงซีซั่นนี้ไม่ดีครับผลงานภาพรวมยังไม่ดีนะแล้วก็พลาดโควต้า UCL เนี่ยอาจจะทำให้มีการแยกทางกับวลาโฮวิชเกิดขึ้นก็ได้นะครับซึ่ง แมนยูจะใช้สถานการณ์แบบนี้ในการเข้าไปโน้มน้าวนักเตะในการคว้าตัวนะครับก็ รอดูเรื่องของเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายใหม่ของแมนยูกันนะครับตามรายงานจากเทเลกราฟตามนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับมีประเด็นออกมาจากนักข่าวชาวอิตาลีอย่างรูดี้กาเลตินะฮะ มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับเรื่องของโคดี้ กักโปมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูครับ นักข่าวท่านนี้บอกว่าตอนนี้แมนยูกำลังทำบทสรุปเกี่ยวกับข้อตกลงการคว้าตัวโคดี้ กักโปกับทาง PSV นะครับ ซึ่งเรื่องของการย้ายของกักโปเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงมกรานะครับหลังจากที่ร่วมกันไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ว่ากันว่ารายละเอียดของสัญญาเนี่ยนะฮะยังแบบไม่ได้มีการเปิดเผยนะเรื่องของสัญญาจะเซ็นกี่ปีนะครับรวมไปถึงเรื่องของเม็ดเงินจะเท่าไหร่กันนะครับยังไม่มีการใส่รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะก็รอติดตามกันดูต่อไปแต่ ที่มันชัดเจนก็คือแมนยูเอาจริงเอาจังแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเคยเกือบที่จะเสร็จสมบูรณ์มาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูก็คือ อามาดูไฮดาร่านะครับมิดฟิลด์ของเอเบนไลซิกนะฮะ มีรายงานออกมาจากฝั่งสเปนนะครับอย่างเฟคาเยสบอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการกลับมาทบทวนการเซ็นสัญญาคว้าตัว อามาดูไฮดาร่ากองกลางรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เคยเป็นข่าวกับแมนยูอย่างหนักในยุคของทางราล์ฟ รังนิกนะฮะตั้งแต่ช่วงมกราคมนั่นแหละนะครับนะก็ นี่คืออีกหนึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ส่วนแนวรับของเซลติกครับอย่างโจซิฟ ยูราโนวิชเนี่ยก็เป็นแนวรับอีกหนึ่งรายนะที่แมนยูก็กำลังติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่าตามดูฟอร์มอย่างใกล้ชิดครับมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้น ก็ต่อเนื่องพอสมควรนะสำหรับแนวรับรายนี้ฮะแล้วก็ถ้าเกิดแบบมันมีสถานการณ์ที่เหมาะสมเนี่ยแมนยูก็ จะมีการยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ทันทีนะครับเป็นแนวรับอีกหนึ่งรายที่แมนยูคอยติดตามฟอร์มนะครับส่วนจะตัดสินใจจะซื้อไหมก็รอดูกันแหละนะฮะในเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับ แล้วก็ในรายของมาแตงเตลีแยนะครับก็เป็นแนวรุกของแรนเนี่ยนะฮะก็ มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับรวมไปถึง ลีดยูไนเต็ดด้วยนะฮะ ว่ากันว่าลีดแล้วก็แมนยูเนี่ยกำลังเบียดแย่งกันนะครับ หรือว่าเปิดศึกสงครามนอกสนามในการคว้าตัว นักเตะรายนี้นะฮะวัย 25 ปีครับนักเตะรายนี้แล้วก็ผลงานน่าประทับใจนะครับจากซีซั่นก่อนและณปัจจุบันในซีซั่นนี้ก็ยังทำผลงานที่แบบโดดเด่นนะครับกดไปทั้งหมด 11 ประตู แล้วก็ทำไปทั้งหมด 4 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามรวมกันทุกรายการนะครับผลงานยังโดดเด่นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจาก 2 ทีมนี้ยังมีอีกหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจด้วยนะครับ ราคาเม็ดเงินเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ได้ครับถ้าเกิด 2 ทีมนี้ให้ความสนใจแบบจริงจังนะครับ สำหรับข่าว gossip ทิ้งท้ายกันครับโยงมาที่เอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับก็เป็นมิดฟิลด์ของเบนฟิก้านะฮะจริงๆ แมนยูเคยให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้มาแล้ว ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าแมนยูแบบไม่ได้แบบจริงจังมากพอนะครับจนสุดท้ายเนี่ย ทางแมนยูก็พลาดได้ตัวไปนะครับและปัจจุบันทางเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยอยู่กับเบนฟิก้าแล้วก็ผลงาน เริ่มดีวันดีคืนนะครับพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆนั่นแหละนะครับซื้อมาประมาณไม่เกิน 12 ล้านยูโรครับสำหรับเบนฟิก้าแต่ว่าถ้าเกิดใครจะซื้อต่อจากเบนฟิก้าเนี่ยก็ต้องมาในราคาอยู่ที่ 44 ล้านปอนด์นะครับ และถ้าเกิดนักเตะยังทำผลงานได้ดีแบบนี้จนจบซีซั่นเนี่ยอาจจะโดนอัพขึ้นไปเป็น 80 ล้านปอนด์ก็ได้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีออปชั่นค่าสัญญาอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์ด้วย เนื่องจากว่าสัญญายังเหลืออีกเยอะครับจนถึงปี 2027 นะฮะ คือแมนยูเนี่ย รู้สึกตัวช้าแหละ อารมณ์คล้ายๆกับมอยเซส คาเซโดอ่ะที่ แมนยูเนี่ยเคยจริงจังรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ทางแมนยูก็ ถอยไปเกี่ยวกับดีลนั้น แล้วก็ คาเซโดเนี่ยย้ายไปไบรตันแล้วก็มีการพัฒนาฟอร์มที่ดีขึ้น แล้วทีนี้แมนยูก็กลับมาให้ความสนใจอีกครั้ง ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่อ่ะโอเค นักเตะกำลังทำผลงานได้ดี แต่ว่ามันเป็นช่วง ที่ราคาของนักเตะรายนั้นเนี่ยมันเป็นราคาที่แรงขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่า แมนยูเนี่ยอาจจะแบบมีเรื่องแบบเนี้ย2 ปีติดนะครับ2ครั้งติดต่อกันเลยนะฮะทั้งเฟอร์นันเดสแล้วก็มอยเซสคาเซโดนะครับ นักเตะรายนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับที่ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 93.5 ครั้งต่อเกมได้เลยนะครับ แล้วก็อัตราการจ่ายบอลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ 90%นะครับถือว่าสูงมากๆนะครับก็ประมาณนี้ฮะนี่คือเรื่องของเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ เหมือนกับคล้ายๆกับดีลของคาเซโดนะที่แมนยูให้ความสนใจสุดท้ายก็ มีการล้มดีลกันไปแล้ว คือปล่อยให้กับนักเตะเนี่ยไปเติบโตกับสโมสรอื่น แล้วก็กลับมาให้ความสนใจอีกครั้งมันก็เป็นราคาที่สูงเกินไปละนะฮะก็ไม่รู้ว่าแมนยูจะ มีการกล้ายื่นไหมในระดับนี้นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ